สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่องพี่ฟลายมาแล้วนะครับผม มาเอาอีกแล้วพี่น้องมาเนี่ย แล้วกินห่อ นี่ครับผม ที่ขาดบ่ได้นะครับผมนี่ อีหยังก่อนแม่นี่ตำอีหยังก่อนนี่แม่ ตำอีหยังก่อนนี่ คือมั่วซั่วครับแค่นี่ ตำมั่วตำซั่วนี่แหละครับผมน่าจะเป็นตำมั่วแล้วครับเบิ้งพี่น้องโอ้คุณ จะแซ่บบ่จะว่าคุณ นี่ เมนูต่ำขาดบ่ได้แล้วกันนี้ครับผมเนี่ย พี่น้องเบิ่งกันไหนแช่พี่น้องเบิ่งไหนอู้อย่าเหี่ยเด้อนี่เด้อแกงเห็ดเด้อเนี่ย นี่แกงเห็ด เห็นเขาตะออกฝนเขาจะตก ฝนตกไหมเห็ดก็ออก ข้าวเหนียวครับเนี่ย แมงวันซุปหมูนี่ไหมกินยามไหนนี่มักตอมเดี๋ยว นี่โอ้ย ลืมซ้อนเดี๋ยวเบียวซ้อนก่อนคราวนึงมาแล้วครับผมพี่น้องนี่เบียวมาแล้วลืมซ้อนรอบเมื่อกี้เฮือนรอบเมื่อกี้ก็ลืมซ้อนรอบนี้ก็มา พี่น้อง แกงเห็ดครับผมนี่ เห็ดเดี๋ยวเราตักเห็ดให้พี่น้องมึงกันนะ โอ้ยผักติ้ว แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อน ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้อง กินข้าวพี่น้องฮะ อดข้าวอีกแล้วพี่น้องอดข้าวอดน้ำกินข้าวช่วง แรงๆไม่กินพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เขามาสไตล์เป็นเวอร์ชันแบบกินข้าวแน่พี่น้องมีข้าวนั่นทุกมื้อบ่มีข้าวแซ่บท้อง แซ่บท้องว่าซั่นนี่ยามมื้อแลง โอ้มื้อนี้ตำมั่วเฮาเนาะนี่เนาะเลยตุ่มเปะเลย ใส่เบิดทุกอย่างมีหยังใส่เบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง บ่จงไว้ แกงเห็ดนะพี่น้องแกงเห็ดเบิ่ง เขาจะไปเก็บมาด้วยเนี่ย โอ้ยฮ้อน แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเบิ่งตอนนี้ก็หิวก็ หาให้นักกินเด้อครับ ว้ายบักพริกนึงแดง ตายแล้ว จัดไป แกงเห็ดละ มันฮ้อนมันฮ้อน โอ้ฮ้อน มันฮ้อนมันเผ็ดมากบัดนี้ เผ็ดว่ะแสบท้องเลยกินพริกว่าหั่นนี่พี่น้อง เผ็ดเฉย ไปตูน้ำพี่น้อง แกงเห็ด ได้ไปเก็บมาเนี่ย อุ้ยลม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  แกงเห็ดพี่น้องโอ้ ทั้งหวานทั้งเผ็ด เข้ากันหลาย น้ำตามาแล้วน้ำตาล้างมา เผ็ดน้ำหมกพริกเมื่อกี้เนี่ย ว่าตึกก็ทำไม่หลายเนาะคำๆขี่ไปขี่มาดู เขากล้องผมเบิดล่ะ ปึ๊บนี่ เห็นอีหยังมั้งนี่ผมก็โมโหซื้อมัน โอ้ย เริ่มแล้วพี่น้อง ว้าทั้งเผ็ดทั้งหวานพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งหวานพี่น้อง โอ้ยแกงเห็ดแซ่บๆ พอเฮ็ดฮอตแตะแล้วใหม่ๆมันก็เลยฮ้อน ฟ้าวหลายย่านทายบ่ทันเดี๋ยวเสียงมันสิเบิดก่อน ธรรมดา เผ็ด นี่ เห็นบ่นี่ มันคือบ่เห็นแป๊บนี่ปั๊บ นี่ โอ้ย เผ็ด พี่น้อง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 โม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 ปั๊บ เกี่ยวกันตีลูกพริกเผ็ด มันฮ้อนมันฮ้อนเลยผมเป่าแน่ จวดพี่น้อง อ๋อ เบิ่งกันนะพี่น้อง มีความแล้วนี่ นี่ตำเฮาเนี่ยมันนี่หลายคักตำ คุยคำใหญ่โจ้ยักบาทกันเนี่ย ตำเฮามันนี่ว้าย บ่ต้องสืบเลย แซ่บ โมมลึด คีบยากขนาด นะ มาคักมือ ย่านกินมาเบิดอยู่ต้มตำกันเลย มันหลายปวด กินผู้เดียวเนาะมันกินไม่มัวกินก็ก็ดีไข่แน่อยู่ครับ สุดจัดเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน สิเบิดล่ะ แกงเห็ดเด้อพี่น้องกันนี่เด้อ ซดน้ำแน่ มีประโยชน์ โปรตีนมั้ง มีประโยชน์ละ พี่น้อง จวด โอ้ เอาละพี่น้อง คือสิบ่ไหวแล้วครับผม หลาย แกงเห็ดก็หลาย ส้มตำก็หลาย มื้อนี้ โอ้ กินบ่เบิดเลย แต่เสียดายครับ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมเอาไว้กินช่วงแลงๆ ก็ได้นะ แต่ว่ากินตอนนี้คือสิบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย แน่นท้อง จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆ ดูก็อย่าลืมติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย